ซีฟู้ดสดๆที่ส่งตรงมาทุกวันจากชลบุรีแล้วราคาเนี่ยกันเองมากๆโอ้โห เขาใส่แบบไม่ยั้งขนาดเนี่ย ถึงแล้วนะครับร้านเรือโป๊ะบายแสนสมบูรณ์ใครยังไม่รู้เนี่ยตอนนี้เขามาอยู่ที่ศรีนครินทร์56 แล้วนะครับจะบอกว่ามาได้หลายทางเนอะจะทะลุอ่อนนุชอุดมสุขอะไรกันมาก็ได้ผมเนี่ยเดินทางจากบ้านเราอยู่พระราม 9ครับพระราม 9 มาวนเข้าศรีนครินทร์ผ่านซีคอนสแควร์มาเข้าที่ปากซอยนะครับศรีนครินทร์56 ได้เลยที่จอดรถกว้างขวางนะร้านเขาก็จะมีอยู่2โซนเป็นห้องแอร์และนั่งสบายๆเลยส่วนครัวเป็นครัวแบบเปิดเราเห็นเขาเนี่ยทำอาหารกันโอ้โหเมามันมากๆและยิ่งเวลาลูกค้าเข้าเยอะๆยิ่งดูสนุกนะเมนูที่นี่ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นคือซีฟู้ดสดๆที่ส่งตรงมาทุกวันจากชลบุรีแล้วราคาเนี่ยกันเองมากๆเมนูเยอะมากวันนี้ก็จะพามากินเมนูเด่นๆแล้วก็เมนูอื่นๆที่หลายคนอาจจะแบบยังไม่เคยเจอเขาคุยถึงเมนูนี้กันวันนี้เราก็เข้าไปกินกับพีทเลยดีกว่าครับ นี่นะครับเมนูที่เราจะกินกันวันนี้มี 10 กว่าอย่างเลยเวลามาที่ร้านนี้ปกติแล้วเข้ามาจะเจอป้ายเมนู Special of the Day ก่อนบางทีเป็นของวัตถุดิบที่หาได้ประจำวันเนี่ยเขาก็จะเอามาทำเป็นเมนูพิเศษหรือเป็นเมนูใหม่ๆในช่วงนั้นๆซึ่งวันนี้ก็จะมีหมึกกระตอยน้ำดำนะฮะแล้วก็จะมีตัวเป็นปลาใบขนุนทอดซีอิ๊วมีข้าวขยำปูแล้วมีกุ้งทอดดอกเกลือยังไม่เคยกินของที่ร้านนี้น่าจะดีแน่นอนเพราะดูน่ากินมากอ่ะเรามาลองกันก่อนเลยผมอยากให้ลองจานนี้ก่อนเลยครับเพราะว่ามันดูพูนๆมากๆเขาให้มาเยอะมากในจานเนี่ยมีทั้งแบบก้ามปูกันเชียงไข่ปูนะครับโกยลงไปเลยนะจะได้ให้เห็นของด้วยโอ้โห ไงน่ากินไหมปริมาณขนาดเนี้ยบางร้านเนี่ยก็อาจจะทะลุไปเกือบพันแล้วนะครับ จริงๆถ้าแบบว่าฟินๆหน่อยเราก็จะเอามือเราเนี่ยแหละขยำไปเลยมันจะได้เป็นข้าวขยำปูตามชื่อนะครับ ยิ่งคลุกยิ่งหอมอ่ะทั้งกลิ่นมะนาวกลิ่นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ใส่ไปเมื่อกี้โอ้โห รู้ว่ามีคนหิวรออยู่กันเพียบตอนนี้น้ำลายแตกในปากแล้วนะครับ ยั่วๆนะครับ มันดีมาก ซีฟู้ดเขาอ่ะรสชาติแบบว่าเผ็ดกำลังดีรสจัดได้ความสดชื่นของพวกกระเทียมกับหอมแดงนี่เปิดเมนูแรกไปเหงื่อเริ่มมาแล้วถ้าใครไม่ได้ชอบกินเผ็ดขนาดนั้นเนี่ยอาจจะยั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวยังมีเมนูที่มันเผ็ดโดดกว่านี้ขึ้นไปอีก กุ้งแม่น้ำรวนดอกเกลือนี่คือไซส์4ตัวโลจานนี้ราคา 1,199 บาทเท่านั้นเองเห็นตัวน้ำมันที่หยดไหมฮะนี่มันน่าเอาไปราดข้าวกินมากๆแล้วเขาจะมีพวกก้ามที่แกะมาให้แล้วด้วยแล้วเดี๋ยวกดตรงนี้ลงมานะ นี่คือของโคตรดีที่ใครก็อยากเอามาราดข้าวนะครับบอกเลย น้ำมันโคตรอร่อยหอมนัวมากแล้วรวนดอกเกลือเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้เกลือเยอะคือมันจะมีความหอมแล้วมีความเค็มปลายออกมา อร่อยมากใครชอบกินกุ้งแม่น้ำเนี่ยบอกเลยว่าชอบแน่นอนเนื้อกุ้งเด้งสดมากนอกจากที่จะทำเป็นแบบรวนดอกเกลือแล้วที่นี่เขามีเป็นกุ้งเผาด้วยนะครับมาต่อที่นี้เป็นหมึกกระตอยหมึกนี่มาจากทางใต้ตัวอบอวบแบบนี้น้ำสีดำเลยนี่เราอะมากินเมนูพวกนี้ก่อนเพราะว่าจะได้เอามาตัดเผ็ดฮะเมื่อกี้มันเผ็ดแล้วก็ราดน้ำดำลงไปเลยนี่ มีไข่อยู่ข้างในด้วย แน่นหนึบมัน รสชาติน้ำดำของเขาเนี่ยเราไม่ได้หวานโดดเกินไปนะ กำลังดี ต่อมาเป็นปลาใบขนุนทอดซีอิ๊วครับที่ทางใต้เนี่ยบางทีก็จะเรียกว่าเป็นอ่างม้อเนาะ แบบชื่อแบบจีนๆอย่างเงี้ยนะ นี่เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ เนื้อปลาใบขนุนเนี่ยมันจะมีความละเอียดหน่อยก็อร่อยไปอีกแบบนึงใครอยากลองเนี้ยมาลองได้หากินไม่ค่อยง่ายครับบางร้านไม่ค่อยเอามาทำกัน มาที่ข้าวผัดโคตรปูนะครับมาถึงเนี่ยยังไงก็ต้องกินเพราะว่าเป็นข้าวผัดที่หอมกระทะมากเขาผัดแบบวอก เร่งไฟปุ๊บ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 กลิ่นนี่หอมโคตรน่ากินและในนี้นะจะมีทั้งปูไข่ปู เนี่ยครบอยู่ในนี้เลย ไซส์ที่ผมถืออยู่จะเป็นไซส์ S ซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่380เขาจะมีไซส์ L ด้วยที่ปริมาณเยอะกว่านี้มากๆนะ นี่ไม่ต้องพูดอะไรมาก หอมกลิ่นกระทะอยู่ในปาก ดี มาเข้าถึงเมนูที่จะกลับมาแซ่บๆกันอีกรอบแล้วอันนี้เป็นน้ำพริกไข่ปู250 บาทใครที่ชอบกินไข่ปูบอกเลยว่าถูกใจแน่นอนนะครับเพราะว่าดูสิครับ เขาใส่แบบไม่ยั้งขนาดเนี่ยเคี้ยวไปเนี่ยได้ความมันความฟินของไข่ปูทุกคำแน่นอนนะครับนี่ อร่อยมากนอกจากไข่ปูแล้วเนี่ยจะบอกว่ารสชาติเขาจะออกเปรี้ยวหวานมีเค็มหน่อยแต่ถ้าใครอยากกินแบบเผ็ดมากๆก็ตักพริกเขามาเลยฮะเขาใส่พริกมาทั้ง3สีเลยเอาให้เคี้ยวกันแบบกรุบกรุบกรุบแล้วก็เผ็ดขึ้นไปเลยนะฮะโชว์นะเนี้ยกินไม่ไหว คือเมนูที่อยู่บนโต๊ะเนี้ยบางเมนูเราก็เคยมาให้รางวัลเฮียวชวนชิมกันไปแล้วเมนูนี้เนี่ยได้เฮียวชวนชิมด้วย นี่เป็นยำสามไข่ใครชอบกินพวกบรรดาไข่ที่มีความมันความนัวหนึบๆผมให้ลองอันนี้เลยยำสามไข่เขาจะมีไข่ปลาริวกิวนะกลมๆอวบๆอยู่แบบนี้ที่เห็นเล็กๆเนี่ยมันคือไข่แมงดานะครับทั้ง3อันนี้ต้องบอกเลยว่ากินไปคือนัวมันในปากแน่นอน เปรี้ยวหวานมีความเปรี้ยวของมะม่วงด้วยไข่ทุกอย่างพอเคี้ยวรวมกันเนี่ยมันหนึบมันนัวมันมันมาก ไล่มาเลยต่อยำปลาดุกฟูครับที่เนี่ยเขาจะมีความเคี้ยวกรุบเคี้ยวมันสนุกจากถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยมีถั่วลิสงด้วยมีความหอมเผ็ดของพริกแห้งด้วยเรียกว่าจานเนี้ยแตกต่างจากจานเมื่อกี้รวม3ไข่มันจะนัวๆหนึบๆอันนี้จะเป็นรวมความกรอบเลยเคี้ยวสนุกมากครับ มาที่จานนี้ครับนี่ก็พลาดไม่ได้ก็คือผัดเรือโป๊ะโบราณชาวเลในเนี้ยจะรวมกุ้งรวมมีหอยเชลล์มีปลาหมึกนะไซส์ก็ไม่ได้เล็กนะเนี่ยหอยเชลล์ปลาหมึก จุดเด่นของจานนี้คืออะไรมันคือความเผ็ดร้อนกินแล้วมันจะค่อยๆปะทุอยู่ในร่างกายเราไปเรื่อยๆฮะเขาจะใช้แค่ตัวกระเทียมพริกไทยขาวพริกไทยดำผักชีอะไรประมาณนี้เองนะแต่ว่าเขาใช้วิธีการตำตำตำไปเรื่อยๆจนมันละเอียดอะความหอมมาแน่นอนและความเผ็ดความอะไรมันผสมกันอยู่ในนี้แหละความร้อนของวัตถุดิบที่ตำรวมไปด้วยกันไม่มีเครื่องแกงนะครับ มันเริ่มมาเป็นเมนูที่แบบถ้าเอามาคลุกกินกับข้าวเรื่อยๆใครที่ชอบกินเผ็ดถูกใจแน่นอนฮะตอนนี้หยดไปถึงคางแล้วนะเนี่ย มากันที่เมนูแกงๆกันบ้างนะฮะตอนนี้มี3หม้อไฟอยู่ที่หน้าผมเดี๋ยวจะกินแบบตั้งแต่รสชาติที่มันเบากว่าไปจนถึงแรงสุดไปเลยอันนี้จะเป็นมัสยาชาวเล280 บาทนะครับรสชาติเขาจะเป็นแนวแบบต้มยำน้ำใสที่มีผักกาดดองด้วยมันจะได้ความหวานจากผักกาดดองเนี่ยผสมผสานอยู่ในตัวน้ำซุปอันนี้สดได้เรื่อยๆเลยแล้วปลาที่เขาใช้จะเป็นปลาเก๋านะคิดดูราคา280เท่านั้นนะครับมีความสดชื่นความหอมจากพวกตะไคร้พวกขิงอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ อันนี้กินทีไรก็อร่อยคือสมมติว่าถ้ากินข้าวกินอะไรแบบทั้งหมดแล้วเนี่ยเจอน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแล้วเรามาปิดด้วยนี้นะซดจะคล่องคอมากสดชื่นมากเคยได้ยินคำว่าอาหารเป็นยาไหมมันเหมือนแบบรวมสมุนไพรรวมเครื่องที่มันทำให้เราหายใจโล่งสดชื่นเนี่ยอันเนี้ยตอบโจทย์มากมาต่อที่จานต่อมาตัวนี้จะเป็นแกงป่าปลาเห็ดโคนปลาเห็ดโคนเป็นยังไงตัวจิ๋วๆเล็กๆแบบนี้นะฮะแล้วก็เครื่องโอ้โหเนี่ยอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยแล้วเนื้อแกงจะมีความสีแดงเข้มแบบนี้เลย เมนูนี้เพิ่งลองครั้งแรก คือมันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดจัดๆนะแต่มันร้อนขึ้นแบบฟื้บขึ้นมาเลยอ่ะพวกเครื่องสมุนไพรในนี้มันอัดแน่นมากใครที่ชอบกินประเภทแกงป่าเนี่ยอาจจะเจอแกงป่าที่มีความเผ็ดใสอันนี้คือเผ็ดข้นเลยเผ็ดเข้มข้นอร่อยแล้วมาต่อที่อันนี้ครับนี้จะเป็นแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวหรือปลาริวกิวเนี่ยนะแล้วก็จะมีพุงปลาไข่ปลา มียอดมะพร้าวอ่อนด้วยในนี้อ่ะนี่ดูเครื่องนะครับไข่ปลามาแบบอย่างนี้เลยอ่ะคือใครที่ชอบกินไข่ปลาเนี่ยมันจะแบบฟินมากนะ มีความเข้มข้นประมาณหนึ่ง เผ็ดน้อยมีเปรี้ยวมีหวานอันนี้ครบรสส่วนอันเนี้ยจะออกเป็นแนวแบบเค็มเผ็ดขึ้นยิ่งกินยิ่งขึ้นอันนี้จะเป็นหวานเปรี้ยวแบบต้มยำน้ำใสที่มีผักกาดดองหวานอย่างที่บอกจริงๆแล้วนะถ้ามากันหลายๆคนสั่ง3อย่างแล้วก็แบ่งๆกันกินเนี่ยถูกใจหมดแน่นอนแต่ถ้ายังไม่รู้จะเลือกอันไหนเอาเบาๆ safe ๆหรือว่าเป็นเมนูที่ห้ามพลาดหาที่อื่นยากก็ต้องอันนี้นะมัสยาชาวเลครับกินกันไปแล้วเมนูซีฟู้ดแซ่บๆรสจัดมีอีก2รายการสุดท้ายที่อยากให้ได้สั่งกันบอกเลยว่าถ้าได้กินแล้วเนี่ยจะหยุดจิ้มไม่ได้เลยครับนี่คือหมึกทอดข้าวคั่ว220 บาท หมึกแบบเต็มวงแบบนี้แล้วข้าวคั่วมาแบบเคลือบๆรอบนอกเนี่ยกรุบๆกรอบๆ ยังกรอบอร่อยมากอร่อยมากและจานสุดท้ายคืออันนี้ครับอันนี้ไม่มีในเมนูนะเรามากินร้านซีฟู้ดใช่ไหมแต่นี่คือหมูสามชั้นทอดเป็นแบบคั่วพริกเกลือเมนูนี้คือเมนูลับๆที่จริงๆแล้วในครัวเขาทำกินกันเองฮะมีพี่หมีแบรี่พาชิมเนี่ยมาบอกว่าเฮ้ยอยากลองกินอะไรที่แบบว่าเป็นเมนูใหม่แปลกใหม่ลับๆของที่ร้านเลยได้เป็นเมนูนี้ออกมาถ้าใครอยากกินก็สามารถสั่งได้แล้ว250 บาทนะครับอันนี้โอ้ชิ้นพอดีคำแบบนี้แล้วดูเครื่องสิ จริงๆตรงเนี้ยเอามาราดข้าวกินคืออร่อยมากนะ จริงๆไม่ต้องมีหมูนะบอกว่าผัดเครื่องพวกนี้มาราดข้าวก็ยอมแล้วฮะ และถ้าเผ็ดมากๆจนทนไม่ไหวนะที่ร้านเขามีไอศกรีม homemade ทำเองทุเรียนเนี่ยเรียกว่าเป็น signature เขาเลยนะใครมาแล้วแบบชอบกินทุเรียนผมอยากให้ลองกินอันนี้ดูต่อมาเป็นชาไทยครับแล้วก็รสที่ผมชอบที่สุดเนี่ยจะเป็นพิสตาชิโอกินไปนะหายเผ็ดแน่นอน อย่างดี ชิมไปหมดแล้วทั้งเมนูที่กินเป็นประจำกับเมนูที่เพิ่งได้กินครั้งแรกต้องบอกเลยว่าร้านนี้เป็นเมนูซีฟู้ดที่ราคาเข้าถึงง่ายมากๆนะครับแล้วก็ปริมาณก็ให้แบบจุใจไม่มีกั๊กเลยร้านเรือโป๊ะซีฟู้ด by แสนสมบูรณ์มากันได้นะทุกคนทุกวัน 11 โมงถึง 3 ทุ่มครัวปิด 2 ทุ่ม 15 ที่จอดรถมากมายศรีนครินทร์56 ครับเดี๋ยวมื้อนี้ขอตัวนะไปกินต่อก่อนเพราะมีคนรอกินโอ้โห เงินแม้มปากกันหมดครับบางคนแอบมาจ้วงไปนิดนึงแล้วทิ้งท้ายนะครับถ้าใครดูแล้วชื่นชอบอยากดูต่อว่าผมจะพาไปกินร้านไหนต่อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันไว้ก่อนนะแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ที่ร้านต่อไปกินกับพีทครับบ๊ายบาย
1 2 3ออมชอบยำปลาดุกฟู
เพราะว่าอะไรอ่ะ
อร่อยมันแบบครบเครื่องอ่ะมันแบบอร่อย
จริงๆชอบวันนี้แต่พี่อ้อมเอาไปแล้วอ่ะอันนู้นก็ได้หมูสามชั้นใช่ไหมอร่อยดีอันเนี้ยของเพจพี่หมีนะคะแบรี่พาชิมค่ะ
หลังชอบกุ้งแม่น้ำโรนดอกเกลือ กุ้งเขาสดดีน้ำมันของเขาอะค่ะเขาใช้ดอกเกลือมันก็เลยเหมือนเค็มนัวดีกลมกล่อมอร่อย
เค็มนะครับตากล้องผมชอบนี่ของพี่หมีเหมือนกัน มันแซ่บและพี่หมีก็แซ่บเหมือนกันใช่ไหม <laughs>